เออเคยฝันเรื่องเดิมซ้ำๆไหมคะ เรื่องที่แบบวนไปวนมาจนเราอดสงสัยไม่ได้ว่า เอ๊ะ สมองกำลังจะบอกอะไรเรากันแน่ วันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ โดยดูจากข้อมูลทั้งงานวิจัยจิตวิทยาแล้วก็ประสาทวิทยาศาสตร์เลย
ครับ คือภารกิจเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจกันว่าไอ้ความฝันซ้ำๆเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแต่อาจจะเป็นเหมือนสัญญาณเตือนจากสมองเกี่ยวกับความเครียด หรือว่าปมบางอย่างที่ยังแก้ไม่ตกนะครับ ซึ่งมันมีกลไกซ่อนอยู่ข้างหลัง
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเริ่มตรงนี้ก่อนเลยค่ะ ลักษณะของความฝันซ้ำที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงคะ พอจะนิยามได้ไหม
ครับ โดยพื้นฐานเลยก็คือความฝันที่มีเอ่อแก่นเรื่องเดิมๆ หรือสถานการณ์บรรยากาศคล้ายๆเดิม เกิดซ้ำไปซ้ำมา จุดเด่นสำคัญเลยนะครับ คือมันมักจะมาพร้อมกับอารมณ์เชิงลบมากๆเลย
อารมณ์ลบๆเหรอคะ
ใช่ครับ เช่น รู้สึกว่ากำลังถูกคุกคาม หรือว่าสิ้นหวัง ไร้ทางสู้ รู้สึกเฟล ล้มเหลว อะไรแบบนั้น ตัวอย่างที่เจอบ่อยๆ ก็อย่างเช่น ฝันว่าถูกไล่ตาม ตกจากที่สูงมาก
อุ๊ย อันนี้เคยค่ะ
ๆ ครับ หรือฝันว่าต้องไปสอบทั้งๆที่ไม่ได้เตรียมตัวเลย หรือว่าฟันร่วงหมดปาก
โห ฟังดูคุ้นมากเลยค่ะ เชื่อว่าหลายคนคงเคยเจอ แล้วพอตื่นมาอารมณ์มันยังค้างอยู่เลยนะคะ เหมือนที่คุณบอกว่าเมาค้างทางอารมณ์
ใช่ครับ มันติดมาด้วย
แล้วในมุมจิตวิทยาอะไรทำให้เราฝันซ้ำๆแบบนี้คะ
มุมมองหลักเลยนะครับ เขาเชื่อมโยงกับพวกความขัดแย้ง ปัญหาในชีวิตจริง หรือความเครียดที่เรายังเอ่อยังจัดการมันไม่ได้อะครับ เหมือนจิตใต้สำนึกพยายามจะดันเรื่องที่เราอาจจะกดกดเอาไว้ ให้มันผุดขึ้นมาให้เรารับรู้
อ๋อ ดันขึ้นมา
ครับ หรือบางทีมันอาจจะสะท้อนความต้องการบางอย่าง ความต้องการทางใจที่มันยังไม่ถูกเติมเต็ม เช่นแบบอยากมีอิสระ อยากรู้สึกว่าตัวเองเก่ง หรือต้องการความสัมพันธ์ที่ดี พอสิ่งนี้เหล่านี้มันขาดไป มันก็อาจจะแสดงออกมาเป็นสัญลักษณ์ในฝัน
อืม มีทฤษฎีที่ว่ามันเหมือนการซ้อมรับมือภัยคุกคามด้วยใช่ไหมคะ
ครับ มีครับ Threat Simulation Theory
แต่ถ้ามันเป็นการซ้อมจริง ทำไมฝันซ้ำๆมันถึงจบแบบเดิมตลอดเลยล่ะคะ ไม่เห็นมันจะพัฒนาไปสู่ทางแก้ที่ดีขึ้นในฝันเลย
อ๋อนั่นเป็นประเด็นที่ดีมากครับ คือทฤษฎีเนี่ยมองว่าฝันคือสนามซ้อมก็จริง แต่การที่มันซ้ำและจบเหมือนเดิมตลอด อาจจะชี้ว่ากระบวนการประมวลผลอารมณ์รุนแรงตรงนั้นนะครับ มันล้มเหลว
อ๋อ ล้มเหลว
ครับ หรือมันติดขัด เหมือนสมองพยายามจะเรียนรู้จากภัยนั้น แต่ทำไม่สำเร็จสักที แล้วอีกอย่างคือ สมองเราชอบสื่อสารด้วยสัญลักษณ์ใช่ไหมครับ บางทีพอเราเจอความเครียดใหม่ ๆ ที่มันดันคล้ายๆปัญหาเก่า สมองก็อาจจะเออดึงเอาสคริปต์เก่า หรือรูปแบบเดิมๆที่เคยใช้เนี่ย กลับมาฉายซ้ำอีก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนใช้ทางลัดเดิมๆ ทีนี้ถ้าเรามองในมุมการทำงานของสมองจริงๆล่ะคะ มุมประสาทวิทยาศาสตร์ เกิดอะไรขึ้นในหัวเราตอนนั้น
ครับ ความฝันที่มันชัดๆ แล้วก็อารมณ์เข้มข้นเนี่ย ส่วนใหญ่มันเกิดในช่วง REM sleep ทีนี้จุดสำคัญคือในช่วงนี้สมองส่วนที่เป็นเหมือนศูนย์เตือนภัย หรือศูนย์กลางความกลัวที่เรียกว่า amygdala จะทำงานหนักเป็นพิเศษเลยครับ
เหมือนสัญญาณไซเรนดังลั่นเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แต่ในขณะเดียวกัน สมองส่วนที่ทำหน้าที่เหมือนผู้บริหาร คอยคุมเหตุผล คุมอารมณ์ คือเปลือกสมองส่วนหน้า prefrontal cortex เนี่ย ดันทำงานลดลงฮวบเลย
อ้าวเหรอคะ
ครับ ผลก็คืออารมณ์ดิบๆ โดยเฉพาะความกลัวนี่แหละครับ มันถูกปล่อยออกมาเต็มที่เลย โดยไม่มีการกลั่นกรองจากเหตุผลเท่าไหร่ นี่เลยเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ฝันร้าย หรือฝันซ้ำๆเนี่ย มันรู้สึกรุนแรงและก็จริงจังมาก
อือหือ นั่นอธิบายความรู้สึกเข้มข้นตอนฝันได้ชัดเลยค่ะ
ๆ ครับ แล้วก็มีอีกประเด็นคือ ความฝันซ้ำๆเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณว่ากระบวนการที่สมองพยายามจะจัดเก็บ แล้วก็ทำความเข้าใจความทรงจำที่มีอารมณ์แรงๆพ่วงอยู่ หรือที่เรียกว่า emotional memory consolidation กระบวนการนี้มันติดขัดครับ เหมือนคอมพิวเตอร์พยายามเซฟไฟล์สำคัญ แต่เซฟไม่ผ่านซ้ำๆ สมองก็เลยต้องวนกลับมาประมวลผลเรื่องเดิมอีก
ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็คงจะเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับเรื่องความเครียดแล้วก็สุขภาพจิตใช่ไหมคะ
ตรงประเด็นเลยครับ ความเครียดนี่เป็นตัวกระตุ้นสำคัญมาก ๆ อย่างในกรณีของ พี ที เอส ดี หรือภาวะป่วยทางจิตจากเหตุการณ์รุนแรงเนี่ย ฝันร้ายมักจะเป็นการฉายภาพเหตุการณ์ซ้ำแบบตรงๆเลยนะครับ
อ๋อ ไม่ใช่สัญลักษณ์
ใช่ครับ ต่างจากฝันซ้ำทั่วไปที่มักเป็นสัญลักษณ์ อันนี้มันชี้ชัดเลยว่าสมองล้มเหลวในการประมวลผลความทรงจำนั้นจริง ๆ นอกจากนี้ความฝันซ้ำๆที่เป็นเชิงลบ ก็ยังสัมพันธ์กับพวกภาวะวิตกกังวลแล้วก็ซึมเศร้าเลยครับ มันอาจจะเป็นทั้งอาการแล้วก็เป็นปัจจัยที่ทำให้อาการแย่ลงไปอีก สะท้อนความยากลำบากในการจัดการอารมณ์ลบ
พอฟังดูแล้วมันเชื่อมโยงกับความทุกข์ใจชัดเจนขนาดนี้ แล้วเราพอจะมีวิธีรับมือกับฝันร้ายซ้ำๆพวกนี้บ้างไหมคะ
ๆ มีครับ และตรงนี้น่าสนใจมาก คืออย่างแรกการทำความเข้าใจความเชื่อมโยงกับชีวิตจริงเนี่ยก็เป็นก้าวแรกแล้ว แล้วมันก็มีเทคนิคบำบัดที่เรียกว่า Imagery Rehearsal Therapy หรือ ไอ อาร์ ที
ไอ อาร์ ที
ครับ ซึ่งเปรียบง่ายๆ ก็เหมือนการที่เราเข้าไปเขียนบทความฝันของเราใหม่
เขียนบทความฝันใหม่ โห ทำยังไงคะนั่น
หลักการก็คือให้เราลองจดจำรายละเอียดของฝันร้ายที่มันเกิดซ้ำๆเนี่ยครับ แล้วลองจินตนาการถึงตอนจบใหม่ ตอนจบที่มันต่างออกไปทำให้มันดีขึ้น หรืออย่างน้อยก็ไม่น่ากลัวเท่าเดิม
อ่าฮะ
จากนั้นก็ฝึกนึกถึงเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยซ้ำๆตอนที่เราตื่นอยู่ มันแสดงให้เห็นว่า เออ เราไม่ได้เป็นแค่ผู้รับฝันเฉยๆนะ แต่เราเข้าไปมีส่วนร่วมปรับแก้สคริปต์ในสมองได้ เหมือนเราใช้สมองส่วนเหตุผลตอนตื่นนี่แหละครับ มาช่วยฝึกการตอบสนองทางอารมณ์แบบใหม่ให้กับสมองตอนหลับ
ว้าว แสดงว่าเรามีส่วนเปลี่ยนแปลงรูปแบบฝันได้จริง ๆ นะคะ สรุปแล้วความฝันซ้ำๆ ก็อาจจะเหมือนเป็นสัญญาณจากสมองที่กำลังพยายามอย่างหนักเลย ที่จะจัดการกับอารมณ์ ความขัดแย้ง หรือความเครียดที่ยังค้างคาใจเราอยู่ โดยมีกลไกเฉพาะในช่วง อาร์ อี เอ็ม Sleep เป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญ
เริ่มต้นในการสำรวจตัวเองดู ว่าไอ้รูปแบบที่มันวนๆอยู่ในฝันเนี่ย มันกำลังสะท้อนถึงรูปแบบอะไรในชีวิตจริงของเราตอนตื่นอยู่หรือเปล่า อาจจะเป็นรูปแบบพฤติกรรม ความคิด หรือแม้แต่ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง การสำรวจความเชื่อมโยงตรงนี้แหละครับ อาจจะเป็นหนทางไปสู่การคลี่คลายปมปัญหาเหล่านั้นจริง ๆ ก็เป็นได้นะครับ